เรื่องสั้นคั้นกะทิ เรียบเรียงโดย ส.ศิลาแลง จัดทำโดยกองทุน ส.ศิลาแลง พ่อแม่รังแกฉัน มีเศรษฐีท่านหนึ่ง มีบุตรสุดที่รักอยู่คนหนึ่ง แกตั้งใจจะให้สืบสกุล จึงอยากให้ลูกตัวเองมีความรู้ พอที่จะดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของเขาเอาไว้ได้ จึงได้จ้างครูฝีมือดีๆ มาสอนลูกถึงบ้าน แต่เจ้าลูกเศรษฐีหาได้สนใจไม่ เอาแต่เล่นกับเพื่อนๆ ไม่เป็นอันเรียนหนังสือ จนทำให้ครูที่มาสอน พากันเอือมระอาเข็ดขยาดกันไปตามๆ กัน เปลี่ยนครูไปหลายคน เจ้าลูกชายเศรษฐีก็หาได้สนใจไม่ จนตัวเองเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อยู่มาวันหนึ่ง มีครูอีกคนที่มาใหม่ หวังค่าจ้างสอนอย่างเดียว ลูกชายเศรษฐีจะรู้หรือไม่รู้ไม่สนใจ ครูคนนี้จึงอยู่ได้นานหน่อย เพราะไม่เคยดุด่าว่าอะไรลูกชายเศรษฐีเลย เป็นที่ถูกอกถูกใจเป็นอย่างมาก ฝ่ายลูกชายเศรษฐี นอกจากไม่สนใจใฝ่ศึกษาแล้ว ยังผลาญเงินทองของเศรษฐีอย่างเมามัน อยู่ต่อมาไม่นาน ท่านเศรษฐีก็ตายจากไป คงเหลือแต่ทรัพย์สมบัติเอาไว้ให้เจ้าลูกชายคนโปรดได้ผลาญกันอย่างสบาย เพื่อนฝูงทั้งหลายล้วนมาช่วยกันเผาผลาญเงินทอง จนในที่สุดเงินหมดก็เริ่มขายของที่มีอยู่ จนกระทั่งสุดท้ายต้องขายบ้านและที่ดินจนสิ้นเนื้อประดาตัว เพื่อนฝูงที่เคยเที่ยวด้วยกัน เริ่มหายหน้าหายตาไปกันหมด ในที่สุดลูกชายเศรษฐีต้องตกระกำลำบาก ออกขอทานเขากิน เพื่อประทังชีวิตไปวันๆ อยู่มาวันหนึ่ง ลูกชายเศรษฐี ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นขอทานไปแล้ว ได้เดินทางมาขอทานที่บ้านซินแสท่านหนึ่ง แต่ท่านซินแสท่านนี้ไม่เชื่อว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะเป็นขอทาน เพราะดูแล้วหุ่นไม่ให้เลย น่าจะเป็นลูกเศรษฐีมากกว่า ลูกชายเศรษฐีได้ฟังดังนั้น ก็ร้องไห้โฮออกมาว่า พ่อแม่รังแกฉัน แล้วรำพันให้สินแสฟังว่า ฉันทำผิดคิดระยำแต่พ่อกลับไม่เคยว่ากล่าวตักเตือนฉันเลย ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ผลาญเงินทองจนหมดเนื้อหมดตัวต้องมาขอทานเขากิน ท่านสินแสกรุณาช่วยให้อาหารกินหน่อยเถอะ ฝ่ายสินแสก็บอกไม่เป็นไรแต่จะไม่ทำแบบที่พ่อเจ้าทำหรอกนะฉะนั้นจงตั้งหน้าตั้งตาขยันทำมาหากินเพื่อแลกกับข้าวปลาอาหาร และสักวันหนึ่งเจ้าก็จะรู้จักคุณค่าของเงินเพราะที่ผ่านมา เจ้าเอาแต่ทำตัวตามสบายใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ต่อไปนี้ต้องขยันทำมาหากินรู้จักเก็บออม สักวันหนึ่งก็คงจะกลับมาเป็นเศรษฐีเหมือนพ่อท่านได้ นี่แหละนะพ่อแม่รังแกฉัน พ่อแม่ที่เลี้ยงดู รักลูกจนเกินไป ปรนเปรอแต่ความสะดวกสบายตามใจลูกขาดวินัยในชีวิตต่อให้รวยล้นฟ้าในที่สุดก็ต้องหมดเพราะไม่รู้จักคุณค่าของเงินปัจจุบันยังมีให้เห็นกันไม่ขาดสายพ่อแม่ อย่ารังแกฉันต่อไปเลย ผ่อนคลายครึ่งวัน ขุนนางใหญ่ผู้หนึ่งเดินทางเยือนวัดแห่งหนึ่ง3 วันก่อนหน้านั้น บรรดาบริวารของเขาล่วงหน้าไปก่อนเพื่อสั่งให้พระที่วัดนั้นจัดเตรียมที่พักและอาหาร ดังนั้นพระทุกรูปในวัดต่างก็วุ่นวายเตรียมการต้อนรับขุนนางใหญ่ผู้นี้ วัดแห่งนี้ทำเลดีมากอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาแวดล้อมด้วยป่าไผ่ทุกด้านเป็นที่วิเวกท่านขุนนางรู้สึกสบายใจนัก กับความเงียบสงัดสันโดษวันหนึ่งขณะที่นั่งเสพสุรา เขาก็เอื้อนโคลงขึ้นว่า กลายผ่านลานไผ่ขจีนี้ ข้าปิติผ่อนคลายได้ครึ่งวัน จากวิถีชีวิตสับสน พระชรารูปหนึ่งเดินผ่านมาได้ยินเข้าก็หัวเราะท่านขุนนางงุนงง จึงถามว่าหัวเราะอะไร พระชราตอบว่า จริงอยู่ที่ใต้เท้าผ่อนคลายครึ่งวัน แต่ใต้เท้าทำให้เราวุ่นวายเตรียมต้อนรับถึง3 วัน ตัดอาภรณ์สมตัว ช่างตัดอาภรณ์ที่มีชื่อเสียงผู้หนึ่ง อาศัยอยู่ณเมืองเป่ยจิง สมัยปลายราชวงศ์ซอง อาภรณ์ที่เขาตัดเย็บนั้น เหมาะเจาะกับตัวลูกค้าเสมอ วันหนึ่งผู้ตรวจราชการจากนครหลวงมาขอให้เขาตัดชุดขุนนาง เขาจึงถามว่าใต้เท้ารับราชการมานานเท่าไหร่แล้ว ผู้ตรวจราชการรู้สึกงุนงงจึงถามว่าเหตุใดจึงถามเช่นนั้น ช่างจึงตอบว่า เมื่อบัณฑิตหนุ่มได้รับตำแหน่งใหม่ๆเขาจะเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เดินอกผายไหล่พึงจึงต้องตัดอาภรณ์ให้ด้านหน้ายาวกว่าด้านหลังเล็กน้อย เมื่อรับราชการไปได้สักระยะหนึ่ง อกที่เคยผายก็จะลดลงจึงต้องตัดให้ด้านหน้าเท่าๆกันกับด้านหลัง และเมื่อรับราชการมาจนใกล้เกษียณจิตใจของเขาจะหดหู่ลง ศีรษะก้มต่ำและหลังงองุ้มจึงต้องตัดให้ด้านหลังยาวกว่าด้านหน้า ข้าจะตัดอาภรณ์ให้สมตัวได้อย่างไรเล่า หากไม่ถามเสียก่อนว่าใต้เท้ารับราชการมานานเท่าไหร่แล้ว แซ่สองสรรเสริญ ย่านจื้อ ถึงแก่กรรมล่วงไปแล้ว17 ปี วันหนึ่งท่านเจ้าจิ้งแห่งแคว้นฉีจัดงานเลี้ยง หลังจากดื่มกินเป็นที่สำราญแล้ว ก็ให้มีการแข่งขันยิงธนูขึ้น ท่านเจ้าจิ้งน้าวสายแล้วปล่อยลูกศรออกไปแต่พลาดเป้า แม้กระนั้นข้าราชบริพารต่างตบมือแซ่ซ้องสรรเสริญเอิกเกริก เจ้าแห่งฉีโยนคันธนูทิ้งหน้าเผือดลงพลางถอนใจใหญ่ขณะนั้นอามาตย์เซียนซางเดินเข้ามาพอดีท่านเจ้าจิ้งจึงร้องเรียกแล้วกล่าวว่า เซียนซางข้าคิดถึงย่านจื้อเหลือเกินเขาตายไป17 ปีแล้ว และนับแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าชี้ข้อผิดพลาดของข้าอีก วันนี้ข้ายิงธนูพลาดแต่ขุนนางทั้งหลายยังตบมือแซ่ซ้องสรรเสริญ เซียนซางตอบว่า ข้าเคยได้ยินคำกล่าวว่าผู้ทรงอำนาจทำสิ่งใด บริวารจะพากันตามไม่ว่าท่านเจ้าชอบสวมใส่อาภรณ์ใดบริวารล้วนชมชอบอาภรณ์นั้น ไม่ว่าชอบบริโภคสิ่งใดบริวารก็ชมชอบบริโภคสิ่งนั้น ท่านเจ้าไม่เคยได้ยินเรื่องของหนอนชนิดหนึ่งหรือเมื่อมันกินสิ่งที่เป็นสีเหลืองเข้าไปตัวมันจะกลายเป็นสีเหลือง ท่านเจ้าเป็นบุคคลที่ไม่ชอบให้ผู้อื่นชี้ข้อผิดพลาดของตนดังนี้แล้วใครเล่าจะกล้าชี้ข้อผิดพลาดของท่านเจ้าเมื่อได้สดับดังนั้นท่านเจ้าจิ้งก็ร้องขึ้นว่า ดีแท้วันนี้ข้าเป็นนักเรียนและเจ้าเป็นครูไม่นานนักหลังจากนั้นเซียนซางก็กลับไปอยู่ณบ้านเดิมต่อมามีชาวประมงจับปลาได้เป็นอันมากก็เอามามอบเป็นบรรณาการแก่ท่านเจ้าจิ้ง ท่านเจ้าจิ้งให้ขันทีคุมเกวียน บรรทุกปลาเหล่านั้นหลายเล่มนำไปให้เซียนซางเมื่อเห็นขบวนเกวียนบรรทุกปลามาจอดหน้าบ้านเซียนซางจึงออกมากล่าวแก่ขันทีนั้นว่าโปรดนำกลับไปคืนท่านเจ้า และบอกความด้วยว่า เมื่อย่านจื้อยังอยู่และชี้ข้อผิดพลาดของเจ้าครองแคว้นนั้น เขาไม่ได้เห็นแก่ลาภยศแต่ปวารณาจะช่วยให้ผู้คนแต่ปรารถนาจะให้ผู้เป็นนายปกครองบ้านเมืองดีขึ้นบัดนี้เหล่าข้าบริวารมีแต่ประจบสอพอแม้ยิงธนูผิดพลาดแซ่ซ้องสรรเสริญนั่นก็เพราะหวังลาภยศ หากข้ารับบรรณาการนี้ไว้ข้าก็ไม่ต่างอะไรกับผู้สอพอเหล่านั้น นกกระทา ชายชราชาวสวนของบ้านเศรษฐีคนหนึ่ง หลังจากทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็งีบหลับไปใต้ต้นไม้ใหญ่อันงดงามสักพักหนึ่ง พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นนกกระทาตัวหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆจึงจับตัวเจ้านกกระทาเอาไว้ในอุ้มมือได้อย่างสะดวกนกกระทาได้ขอร้องชาวสวนว่า
โปรดอย่าฆ่าฉันเลย แล้วฉันจะขอมอบของ4 ชิ้นไว้ให้ท่าน แล้วจะฆ่าฉันก็ตาม
ชาวสวน อะไรบ้างล่ะบอกข้ามาเลยอย่าชักช้า นกกระทา
ขอให้ท่านจำไว้ให้ดี การครองชีวิตด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนั้น มีหลักสำคัญอยู่3 ประการคือ 1. ต้องพยายามรักษาของดีที่หาได้มาอย่าให้สูญ 2. อย่าเศร้าโศกเสียใจเมื่อถึงคราวต้องเสียสิ่งที่ดีนั้นไป 3. จงฟังหูไว้หู อย่าเชื่อง่าย ฉันจะบอก3 ข้อก่อน ข้อที่4นั้นสำคัญมาก แต่จงปล่อยฉันเป็นอิสระก่อนเถิด แล้วฉันจะบอกให้
ชาวสวนตรึกตรองสักครู่ก็คิดว่าสามข้อนั้นก็ล้วนมีประโยชน์คุ้มค่าแล้วจึงปล่อยนกเป็นอิสระไปเมื่อนกกระทาเป็นอิสระแล้วก็บินขึ้นไปเกาะบนต้นไม้ แล้วพูดว่า
ท่านลืมไปแล้วหรือ ฉันบอกแล้วว่าให้พยายามรักษาสิ่งที่หามาได้ ทำไมจึงปล่อยฉันให้เป็นอิสระโดยไม่ปฏิบัติตามคำเตือนในข้อที่1
ชาวสวนช่างเถอะแต่จงบอกข้อสี่แก่ฉันเถอะ นกกระทา
ข้อที่4ที่ข้าจะบอกก็คือ ในท้องข้ามีเพชรหนักถึง200 กะรัตเชียวละ
ชาวสวนเสียใจล้มทั้งยืนเสียใจโศกเศร้าที่เสียสิ่งล้ำค่าไป นกจึงพูดว่า
ท่านลืมหลักสำคัญข้อ2อีกแล้ว ที่ว่าอย่าโศกเศร้าเสียใจในเมื่อถึงคราวที่ต้องเสียสิ่งที่มีค่านั้นไป
ชาวสวนฟังนกพูดชักได้สติขึ้นมา แต่ยังอดเสียดายเพชร200 กะรัตอยู่ไม่ได้ นกจึงพูดต่อไปว่า
ท่านนอกจากจำข้อ2ไม่ได้ ท่านยังลืมข้อ3เสียด้วย ฉันบอกแล้วให้ฟังหูไว้หู อย่าเชื่อง่าย ฉะไหนท่านจึงไม่พิจารณาคำพูดของฉันว่ามีเหตุผล ควรจะเชื่อได้หรือไม่เพียงใด หากท่านเป็นคนเชื่ออะไรง่ายๆ ขาดความพิจารณาเช่นนี้ ท่านจะมีความสุขได้อย่างไร ในเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ท่ามกลางสังคม อันคู่เคล้าไปด้วยคำพูดที่มีทั้งจริงและเท็จ ท่านได้คิดดูให้ดี ถ้ามีเพชร200 กะรัตอยู่ในท้องจริง ท่านจะอุ้มฉันไหวเหรอ อย่าเสียใจไปเลย ฉันขอบอกความจริง ในร่างกายฉันไม่มีเพชรหรอก
ชายชราชาวสวน ได้ฟังก็หายเศร้าโศก จ้องมองดูนกด้วยความคิดอันสูงส่งและก่อนที่นกจะบินจากไป ได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่า
ตรองเนื้อความก่อนตอบ ตรวจหารอบคอบก่อนทำ
แล้วนกก็บินจากไป มนุษย์คือครูของมนุษย์ เราเรียนรู้คุณสมบัติความเป็นมนุษย์จากพวกเรากันเอง พวกเราอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีจิตใจดีงาม เราก็จะได้รับอิทธิพลแห่งความดีงามนั้นมาใส่ตัว อักบาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์มูการ และราชมนตรีของพระองค์นามว่าเบอร์บานถกเถียงกันเรื่องหนึ่งจักรพรรดิอักบารับสั่งว่ามนุษย์นั้นเกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติแห่งมนุษย์เบอร์บานไม่เห็นด้วยเขาคิดว่ามนุษย์ต้องเรียนรู้จากมนุษย์ด้วยกันจักรพรรดิอักบารับสั่งให้เบอร์บานพิสูจน์ทฤษฎีของเขาเบอร์บานขอพิสูจน์12 ปี กษัตริย์อักบาทรงตกลงตามนั้น เบอร์บานเร่งไปเก็บทารกจากชนชั้นวรรณะต่างกัน และนำพวกเขาออกไปไว้ณกระท่อมชายป่าให้อยู่ในความดูแลของหญิงใบ้โดยมีสิงสาราสัตว์อยู่แวดล้อมหลังจากนั้น12 ปีเบอร์บานนำทารกที่เจริญวัยแล้วเหล่านั้นมาเข้าเฝ้าพระจักรพรรดิเด็กเหล่านั้นประพฤติเยี่ยงสัตว์ป่า และส่งเสียงพูดคุยกัน เหมือนเสียงของลิงที่อาศัยอยู่ในป่าใกล้เคียงกับกระท่อมที่พวกเขาเจริญเติบโตมาเมื่อได้เห็นดังนั้น กษัตริย์อักบาจึงคล้อยตามความคิดของเบอร์บาน ขงจื้อเคยกล่าวเอาไว้ว่ามนุษย์มีธรรมชาติดังเดิมคล้ายคลึงกัน แต่เพราะสภาพแวดล้อมและการศึกษาต่างหากจึงทำให้ทุกคนมีความแตกต่างมากขึ้นทุกที พ่อค้าผู้ยากไร้กับศิลาวิเศษ กว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากหนักหนา เช่นเดียวกับผลไม้สุกร่วงหล่นลงมานั้น ยากที่จะต่อกับกิ่งก้านได้ดังเดิม การครั้งหนึ่งนั้น นักบุญมาเยี่ยมเยือนบ้านของพ่อค้าวานิชผู้ซึ่งค้าขายขาดทุนและยากจนยิ่งนัก เมื่อท่านนักบุญมาถึงเห็นพ่อค้าร้องไห้อย่างน่าเวทนา โอ้ท่านผู้นำสารแห่งพระเจ้า พ่อค้าผู้น่าสงสารอ้อนวอน โปรดจงปราณีช่วยให้ข้าพ้นจากความยากจนข้นแค้นนี้ด้วยเถิดท่านผู้มีเมตตาสูงส่ง ท่านนักบุญเวทนาพ่อค้ายิ่งนัก ท่านจึงมอบศิลาวิเศษให้พ่อค้าก้อนหนึ่ง ศิลานั้นสามารถเปลี่ยนโลหะใดให้กลายเป็นทองคำได้หมด นี่คือศิลาวิเศษชายคนดีของข้า ท่านนักบุญกล่าว จงนำไปใช้เปลี่ยนโลหะใดให้กลายเป็นทองคำมากที่เจ้าต้องการ ข้าให้เจ้าใช้3 เดือน หลังจากนั้นข้าจะมานำกลับคืน เดือนแรกพ่อค้าไปที่ตลาด สอบถามราคาเหล็ก พ่อค้าเหล็กแจ้งว่าเขามีราคาเหล็กก้อนหนึ่งเพิ่มขึ้นจาก5 รูปีเป็น7 รูปี ถ้าข้าซื้อเหล็กในราคานี้ พ่อค้าคนยากคิด ข้าย่อมเขลานักข้าจะรอจนถึงเดือนหน้า บางทีราคาเหล็กอาจจะลดลง พ่อค้านั้นนอกจากน่าสมเพชแล้วซ้ำยังโง่เขลา เขาไม่เฉลียวใจเลยว่าเพียงแค่เหล็กหนัก100 ปอนด์ หากเปลี่ยนเป็นทองคำแล้วจะทำให้เขากลายเป็นชายผู้มั่งคั่งได้ในพริบตา เขารอจนกระทั่ง1 เดือนผ่านไป และไปยังตลาดค้าเหล็กอีกครั้ง คราวนี้ราคาเหล็กกลับสูงกว่าเดิมเมื่อเดือนที่แล้ว หากข้าซื้อเหล็กในราคานี้ก็โง่เต็มทีเขารำพึง ข้ารอต่อไปอีก1 เดือนดีกว่า ครั้งเมื่อถึงเดือนที่3เขาไปตลาดค้าเหล็กอีกครั้งราคาเหล็กก้อนเดิมสูงขึ้นอีกเป็น15 รูปีต่อน้ำหนัก100 ปอนด์ แต่ทว่าเมื่อครบกำหนด3 เดือนท่านนักบุญมารับศิลาวิเศษคืน พ่อค้าจึงยังยากจนข้นแค้นต่อไป ในชีวิตของเรานั้น เรามีสิ่งที่มีค่าอยู่กับตัวแต่หากมองข้าม และไม่เคยใช้ประโยชน์หรือคุณค่าของมันจนสายเกินการ ดังพ่อค้าคนยากกับศิลาวิเศษ คนเขลาไม่ยอมรับคำสอน ผู้ใดเล่า หูหนวกเท่าผู้มิฟัง การครั้งหนึ่งนั้น มีวานิชผู้เบาปัญญาบรรทุกกระสอบข้าวสาลีไว้ข้างตัวม้าด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งถ่วงน้ำหนักด้วยกระสอบทราย เจ้าม้านั้นจะได้แบกกระสอบได้ไม่ลำบากกายนักชายยากไร้ผู้หนึ่งเดินผ่านมาสังเกตวานิชกำลังบรรทุกของบนหลังม้าจึงเอ่ยถามท่านขอรับขอโทษเถิดท่านกำลังทำสิ่งใด วานิชตอบชายยากไร้ว่า ข้ากำลังบรรทุกกระสอบข้าวสาลีไว้ข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งข้าถ่วงด้วยกระสอบทรายมิดีกว่าหรือขอรับชายยากไร้เดินผ่านมาถามหากท่านปันข้าวสาลีในกระสอบเป็นสองส่วนเท่ากันและจึงบรรทุกไว้แต่ละข้างของม้าดูก่อนสหายข้ามีคำถามหนึ่งใคร่ถามเจ้าบอกข้าเถิดเจ้ามีทรัพย์สักเท่าไรวานิชถามด้วยความขุ่นเคือง มิมีสิ่งใดเลยขอรับนอกจากตัวข้าเองชายยากไร้ตอบ ฉะนั้นจงอย่าสอนข้าวานิชบนหลังม้าตอบอย่างสำราญ เก็บความคิดเหลวไหลของเจ้าไว้กับตัวเถิด มิฉะนั้นข้าเองอาจกลายเป็นคนยากไร้เช่นเจ้า คนโง่เขลานั้น มิยอมรับคำสั่งสอนของผู้ใด แม้มีผู้เมตตาใคร่แนะ นัสรูดินนักคิด วันหนึ่งนัสรูดินเดินทางมาพบกับมุสตาฟาเข้า มุสตาฟาผู้ซึ่งเป็นคนซื่อๆก็ร้องถามนัสรูดินว่า นัสเอ๋ย ข้าอยากมีบ้านที่กว้างขวางกว่านี้สักหน่อยข้าจะทำอย่างไรดีนัสรูดินโอ้ได้สิมุสตาฟาเพื่อนรักข้ามีวิธีมุสตาฟา ว่าไงไหนลองบอกมาสิ นัสรูดินคืนนี้เอ็งเอาม้าขึ้นไปนอนบนบ้านด้วยสักคืนสิ มุสตาฟาก็ปฏิบัติตามปรากฏว่าทั้งคืนมุสตาฟาไม่เป็นอันนอน เพราะม้าร้องรบกวนตลอด วันรุ่งเช้าจึงเข้าไปหานัสรูดิน แล้วเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังจนหมดนัสรูดินก็บอกว่า เอาใหม่คืนนี้เอาทั้งม้าและลาขึ้นไปนอนด้วยกันบนบ้าน มุสตาฟาผู้ซื่อสัตย์ก็ทำตาม ผลเลยร้ายยิ่งกว่าเก่าหลายเท่านักนัสรูดินบอกว่าคืนนี้เอาทั้งม้าลาและล่อไปนอนด้วยกันบนบ้าน มุสตาฟาก็ทำตามเหมือนเดิม ผลคือมุสตาฟา นอกจากไม่ได้นอนแล้วยังต้องทรมานอีกด้วยกับเสียงรบกวนของบรรดาสัตว์ทั้งสามตัว รุ่งเช้าวันใหม่ นัสรูดินจึงบอกให้มุสตาฟาฟังว่า คืนนี้ เอ็งเอาม้าออกให้เหลือลากับล่อก็พอ ปรากฏว่ามุสตาฟา ค่อยยังชั่วหน่อยที่ม้าหายไป คืนต่อมา นัสรูดินก็ให้มุสตาฟาเอาลาและล่อออกตามลำดับ จนสุดท้ายเหลือมุสตาฟานอนคนเดียว แต่มีความรู้สึกโล่งไปหมดเลย รุ่งเช้าจึงไปบอกกับนัสรูดินว่า เฮ้ยนัดเพื่อนรักบ้านเรากว้างกว่าเก่าเยอะเลยว่ะ ความจริงบ้านยังเท่าเดิมแต่จิตใจเริ่มกว้างขึ้นต่างหาก คนเราถ้ารู้จักสันโดษมีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแค่นั้นก็พอจะมีความสุขได้แล้วพระท่านจึงว่ารู้จักพอก่อสุขทุกสถาน